ฝันเห็นขวัญบนศีรษะนะครับ มีคำทำนายฝันว่ามาว่าดังนี้นะครับ เขาเชื่อกันว่าตั้งแต่สมัยโบราณว่าขวัญนะครับ อันเป็นลายริ้วทางเดินของเส้นผมนะครับ ในรูปก้นหอยอยู่กลางศีรษะเปรียบเสมือนสิ่งสำคัญที่สะท้อนพลังชีวิตและลักษณะนะครับนิสัยเฉพาะของคนแต่ละคนจึงถือเป็น ของมงคลของแห่งการมีชีวิตและพลังชีวิตนะครับ หากฝันหรือมีลางบอกเหตุนะครับ รวมทั้งมีนิมิตให้เห็นถึงขวัญนะครับ หรือเห็นขวัญในลักษณะเรื่องราวอื่นใดนะครับ โหราจารย์ท่านถอดคำทำนายแต่โบราณกาลเอาไว้ว่าในครอบครัวจะได้สมาชิกใหม่นะครับ เป็นเด็กน้อยที่อาจจะเป็นบรรพบุรุษกับชาติมาเกิด ในครรภ์นะครับของคนในบ้านใดบ้านหนึ่งนะครับ กล่าวไปแล้วก็คือจะมีคนในครอบครัวตั้งท้องนั่นเอง ส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันก็คือเลข 22 ครับ แล้วก็เลข 29 ครับ แล้วก็เลข 52 ครับ แล้วก็เลข 257 ครับ แล้วก็เลข 821 ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้จะขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับ ด้วยรักครับ ผมอาจารย์ จีรพัชน์ จิรปรัชญากร หมอดูมิทิฟฟานี่ สวัสดีครับ